พบกันใหม่ค่ะวันนี้พบกันตอนเช้าเลยนะคะ รับอรุณนะคะด้วยรอยยิ้มที่ตื่นรู้เบิกบานกันนะคะ ตื่นมาถ้าเรายิ้มให้คนรอบข้างนี่มันก็จะทำให้เรามีพลังขึ้นมานะคะ เกิดพลังขึ้นมา ค่ะเมื่อวานนี้ไม่มีเสียงมาฝากเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็เลยทำหน้าที่ซะหน่อยนะคะเพราะไหนๆเราก็ตั้งใจแล้วว่าการที่ จะ เผยแผ่ ข้อธรรมะที่เราปฏิบัติมาแล้วมันได้ผลนี่นะคะเราก็เป็นสิ่งที่ เราปรารถนาอยู่นะคะที่เราตั้งใจจะทำนะคะ การปฏิบัติธรรมนี่นะมันจะตรงข้ามกับทางโลกนะ ทางโลกนี้เขาสอนให้ได้นะให้มีให้เป็นนะคะให้เก่งนะคะ ให้มีคือให้ได้มาน่ะ มันจะตรงข้ามกับทางธรรมนะถ้าทางธรรมนี่พระพุทธองค์ก็สอนให้เราเอาออก เอาออกเอาออกนะคะโดยเฉพาะความเป็นตัวตนของเรานี่แหละเอาออกนะคะ ความมีความเป็นของเรานะคะเอาออกคำว่าเอาออกนี้ต้องเอาออกด้วยปัญญานะคะไม่ใช่ว่าเอาไปเททิ้งหรืออะไรพวกนี้นะคะ <laughs> เราก็มาฝึกให้จิตของเราเนี่ยเอาวางนะคะคำว่าเอาออกทีนึงไม่ยึดมั่นน่ะขันธ์ห้าที่เรามีอยู่ในส่วนใหญ่คนเราจะยึดมั่นนะคะยึดมั่นในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือรูปนะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะคะ อันนี้แหละที่เรายึดมั่นกันมากมายเลยหอบไว้เข้มแข็งมากเลยนะคะ นี่แหละ พระพุทธองค์ก็อยากให้เราเนี่ยอิสระนะคนที่แบกโน่นแบกนี่นะ มันก็จะไม่อิสระนะคะมันจะไม่อิสระ ฉะนั้น การเข้ามาสู่ทางธรรมแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักวางนะคะ แม้แต่ร่างกายของเรานะคะแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยซึ่ง กายของเราเนี่ยประกอบด้วยกายและจิตถูกไหมกายหรือรูปเนี่ย ที่เราทุกวันนี้สังเกตไหมว่าเราจะบำรุงนะคะบำรุงกายบำรุงโน่นบำรุงนี่บำรุงไอ้ธาตุสี่นี่แหละบำรุงขันธ์หนึ่งนี่แหละ ที่จริงเราลืมนะคะอีกสี่ขันธ์คือเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณนั่นเป็นนามนะคะมันเป็นจิตจิตที่เป็นเจตสิกจิตที่ยังไม่ได้ชำระ ที่ยังไม่ได้ฝึกได้หัดมันก็ยังเป็น จิตที่อยู่ในความหลงนะคะอยู่ในความโลภความโกรธความหลงนะคะมันก็รวมกันอยู่ในขันธ์ที่หนึ่ง ขันธ์ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นไอ้ซื่อบื้อนะคะ รูปเนี่ยมันเป็นไอซื่อบื้อ มันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ แต่ที่มันบังคับให้ขันธ์ที่หนึ่งทำงาน เพราะว่าจิตนะคะ จิตนี่ก็คือเวทนา หรือความรู้สึก สัญญา สังขาร วิญญาณเนี่ยค่ะ สี่ตัวนี่แหละ เป็นนามธรรม เป็นจิต เป็นเจตสิกจิตที่ยังไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดนะคะ ก็จะสั่งให้รูปทำโน่นทำนี่ ทำให้สั่งให้กินกามเกียรติ สั่งให้มีหน้ามีตา สั่งให้โลภโกรธหลงอะไรทั้งหลายนะคะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตมาสั่งให้กายที่หนึ่งทำนะคะ หรือขันธ์ที่หนึ่งทำ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันหลุดจากตัวนี้ หลุดจากการยึดมั่นความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยนะคะ ก็คือกลับมาที่ลมหายใจ อานาปานสติที่กองเดียวนี่แหละนะคะ อานาปานสตินี่แหละ ที่พระพุทธองค์ท่านรับรองว่าบรรลุธรรมแน่นอน ใครที่ปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมแน่นอนนะคะ กองอื่นๆมีมากมายหลายหลายกองนะคะ ที่พระพุทธองค์ฝึกมาแล้ว การทำทุกกิริยา หรือการเพ่งออกไปข้างนอก เพ่งแสงสีเสียง เพ่งกสิณอะไรก็แล้วแต่ เพ่งน้ำดินน้ำลมไฟข้างนอก ไม่ทำให้หลุดพ้น เพราะว่ามันส่งจิตออก แต่อานาปานสติย้อนจิตกลับเข้ามาข้างใน ย้อนกลับเข้ามาในกายและจิตของเรานะคะ เอาความรู้สึกเอาเวทนากลับมาที่ลมหายใจสูดลมเข้าไปแล้วก็ดันออก สูดลมหายใจเข้าไปแล้วก็ดันออกทำอย่างนี้นะคะ ลมหายใจมันจะมีประสิทธิภาพไปกวนอนุสัยกิเลสอุปกิเลสอาสวะกิเลสทั้งหลาย หรือว่าสังขารที่เราสะสมมาหลายภพหลายชาตินะคะ ไว้ในจิตเนี่ยทั่วร่างกายนี่แหละจิตของเราก็อยู่ทั่วร่างกาย ให้มันปะทุขึ้นมากระทุ้งขึ้นมาให้มันขุ่นขึ้นมาแล้วก็เป็นเวทนาระดับไป ลมหายใจนี่มีลักษณะพิเศษมาก เวลาเราเอาเข้าไปข้างในเนี่ย มันจะไปกวน มันไปกระทุ้งปะทุ มันจะไปทำให้มันขุ่นหรือเกิดความเจ็บปวดขึ้นมา เป็นทุกข์ เป็นทุกขะอริยสัจทุกข์อริยสัจหรือทุกขเวทนา นี่แหละ พอมันเกิดทุกข์เนี่ยมันจะเห็นเป็นเวทนาหรือความรู้สึกที่ไม่สบายนะ มันจะมีความอึดอัดขัดเคือง ปวดร้าวเสียดแทงนะคะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่พอใจ เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจนี่แหละเขาเรียกว่าทุกข์ในอริยสัจทีนี้เมื่อเราอยู่กับลมเนี่ย พระพุทธองค์ก็ให้เราอุเบกขาเมื่อทำอะไรขึ้นมาเนี่ย กวนกิเลสกวนอนุสัยกิเลสหรือว่ากวนเวทนา หรือความรู้สึกอะไรขึ้นมาที่เป็นทุกขเวทนา ให้เราอุเบกขาหรือเฉยเฉยกับมันวางเฉย สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นความร้อนก็ดีความอึดอัดขัดเคือง ความเจ็บปวดรวดร้าวนะเราก็ให้อุเบกขากับสิ่งเหล่านี้นะคะ วางเฉยกับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไป มันเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไป มันไม่เที่ยงไม่อยู่กับเรา อันนี้คือเรื่องของนามนะ เรื่องของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะ เราทำสิ่งเหล่านี้แหละ คือใช้ลมเนี่ยไปตัด มีอะไรเกิดขึ้นใช้ลมตัด มีอะไรเกิดขึ้นใช้ลมตัด แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะอ่อนกำลังลงแล้วก็หมดไป อ่อนกำลังลงแล้วก็หมดไปนะคะ ทีนี้ส่วนรูปเนี่ย เรา จะมาทำยังไงให้รูปของเราสมดุล หรือธาตุดินน้ำลมไฟสมดุล ทุกวันนี้เราก็จะมีแต่กินบำรุงบำเลอกินโน่นกินนี่บำรุงหาสารพัดที่มาบำรุงขันธ์ที่หนึ่งนะคะ หรือรูป แต่เราลืมเอาออก คำว่าลืมเอาออกเนี่ยก็คือ ทำยังไงล่ะ ของเสียที่เรากินเนี่ย เรากินไปทุกวันน่ะมันเป็นของเสียที่อยู่ใน ลำไส้ก็ดีนะคะ อยู่ในกระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ย ถ้าเราไม่คลีนออกประจำวันเนี่ย มันก็จะสะสมเป็น กิเลสเหมือนในจิตของเราเช่นเดียวกัน อันนั้นมันเป็นสะสมเป็นของเสีย เป็นของบูดของเน่าของที่ใช้ไม่ได้ เมื่อมันอยู่ตรงนั้นหลายๆวันเข้าหลายๆวันเข้า มันก็จะกลายเป็นของเสียกลายเป็น เชื้อโรคขึ้นมาเป็นเนื้อเน่าเนื้อบูดเนื้อที่ ใช้ไม่ได้ มันก็จะไปทำให้ร่างกายของเราเจ็บปวดทำให้ร่างกายของเราป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ นี่แหละค่ะ อันนี้คือรูปที่หนึ่งนะ ที่เรา ทานดินน้ำลมไฟเข้าไปเนี่ย เราจะทานของแพงยังไงเลิศเลอ perfect ยังไง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชอะไรเข้าไปเนี่ย ถ้าเราไม่ถ่ายออกเนี่ย ถ้ามันใช้ไม่หมดมันไม่ถ่ายออก มันจะสะสมเป็นของเสียนะคะ นะ เป็นสะสมเป็นของเสีย ทำยังไงล่ะ ถ้าเราจะ clean ตรงนี้ก็คือ เราก็ต้องถ่ายออก นะ รับประทานอะไรเข้าไปเนี่ย เช้ามาก็ต้องถ่ายออก ถ่ายออกให้หมด นะ ถ่ายออกให้หมด ถ่ายก็มีวิธีมากมายหลายวิธีหลายแบบนะคะ ที่ใช้สูตร ของโบราณก็มีสูตรปัจจุบันก็มีใช่ไหมคะ โบราณก็ตื่นมาก็ดื่มน้ำเข้าไปนะคะ เยอะๆเป็นขวดเป็นอะไรเข้าไปนะดื่มเข้าไปน้ำจะน้ำอุ่นน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ดื่มน้ำเข้าไปเช้ามาดื่มน้ำเลยนะคะ ให้มันอยู่ในท้องตึงท้องเลยสักพัก ถ้าระบบขับถ่ายเราปกติมันก็จะพาเราถ่าย ถ่ายให้หมดนะ ถ่ายให้หมด ทีนี้ ถ้ากรณีที่บางคนที่ถ่ายยาก ลำไส้ใหญ่หมดสมรรถภาพนะคะ ลำไส้ใหญ่นี่มันเสื่อมนะคะ คนไหนที่ถ่ายยาก ไม่ถ่าย2วัน3วันถ่ายทีเนี่ย นี่ระวังเป็นโรคมะเร็งนะคะ จะก่อโรคมะเร็ง โรค เนื้องอกในลำไส้นะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่แหละนะคะ ฉะนั้นวิธีที่จะทำให้ถ่ายง่ายขึ้น ก็ ถ้า พูดถึงการทานก็คือทานพวกผักพวกที่มันมี ใยมีกากอาหารหรือดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะส่วนช่วงล่างของเราเนี่ยจะช่วยยังไงนะคะอันนี้ตามสูตรนะแพทย์วิถีธรรมนะคะวิถีพุทธแพทย์วิถีธรรมก็ใช้ดีท็อกนะคะก็คือใช้น้ำนะคะใช้น้ำเนี่ย กับสายยางเนี่ยดีท็อกก็ไปน้ำก็เป็นน้ำสะอาดน้ำที่เรา ดื่มปกตินี่แหละหรือว่าอาจจะมีน้ำผักยะนางน้ำอะไรที่เป็นสมุนไพร รีดเย็นนี่นะคะเอามาคั้นเอามาแล้วก็กรองเอาทำเป็นน้ำดีท็อกในลำไส้ใหญ่ของเรานะคะโดยใช้สายยางนะคะขวดห้อยแล้วก็ใช้สายยางนะคะเอาจุ่ม สบู่เหลวหรือครีมอาบน้ำหรือว่า อะไร ครีมอะไรที่มันลื่นๆนะคะสอดเข้าไปในทวารนะคะแล้วก็ปล่อยให้น้ำเข้าจากนั้นมันก็ทวารเราก็จะมีน้ำก็จะลื่นก็จะถ่ายปกตินะคะเนี่ยของที่เรากินไปถ้าเราไม่เอาออกก็จะสะสมโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันนะคะ การทำดีท็อกก็ดีนะดีท็อกลำไส้ใหญ่นะจะดีท็อกแบบดื่มเข้าไปหรือดีท็อกแบบใช้น้ำสอดเข้าไป ในทวารหนักแล้วก็ปล่อยออกมานะคะต้องเอาออกให้หมดเราทานอะไรไปแล้วต้องออกให้หมดประจำวันประจำวันของเสียที่อยู่ในร่างกายเนี่ยนะมันจะทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้แน่นอนนะคะเนี่ยลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยเก็บได้มากมายหลายกิโลเลยนะคะถ้านั้นถ้าถ่ายแต่ละวันถ้าถ่ายไม่หมดเนี่ยนี่แหละปัญหาของสุขภาพร่างกายของเรา นะอันนี้คือส่วนขันธ์ที่หนึ่งนะส่วนขันธ์ที่สองคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ ก็ ใช้วิธีอานาปานสตินี่แหละค่ะอานาปานสติทำให้เราคลีนนะคลีนความโลภความโกรธความหลงของเราคลีนยังไงเวลาลมหายใจหรืออานาปานสติเข้าไปในร่างกายมันจะไปกวนอนุสัยกิเลสที่สะสมไว้ในร่างกายทั่วร่างกายนี่นะมันเป็นนามธรรมนี่นะให้ปะทุขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึก นะแล้วก็ดับไป นะกวนไปกวนไปกวนไปเป็นน้ำขุ่นนะคะเป็นความร้อนเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวอึดอัดขัดเคืองแล้วก็ดับไปอันนี้แหละค่ะวิธีคลีน นามของเรานะคะหรือคลีนจิตของเรานะคะส่วนวิธีคลีนรูปของเราก็คือใช้วิธีที่ ทานของที่มีไฟเบอร์ทานผักผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็เอาออกด้วยประจำวันต้องเอาออกให้หมดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือขันธ์ที่หนึ่งนะส่วนขันธ์ที่สองสามสี่ห้าต้องใช้วิธีอานาปานสติคลีนคลีนเอาออกนะคะด้วยการทำอานาปานสติเสมอเสมอมีสติกับลมหายใจนะคะ สูดหายใจเข้าแล้วก็ดันหายใจออกสูดหายใจเข้าดันหายใจมันจะเกิดเวทนาทุกเวทนาสุขเวทนาอะไรก็แล้วแต่ก็อุเบกขามันไปมันก็จะดับไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงที่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่เราทุกข์ทุกวันนี้ก็เพราะทุกข์ของความไม่เที่ยง นะรูปก็ไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เที่ยง พอมันไม่เที่ยงมันก็เลยเป็นทุกข์เราอยากให้มันเที่ยงสมมติว่า ดีๆอยู่เนี่ย เราอยากให้มันดีอยู่เสมอๆเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ ไม่ดีขึ้นมา มันร้อนเดี๋ยวก็เย็นขึ้นมาเดี๋ยวก็หนาวอึดอัดขัดเคืองอารมณ์กำลังสบายๆเดี๋ยวก็อารมณ์บูดเข้ามาเนี่ยเราอยากจะให้มันเที่ยงแต่มันไม่เที่ยง บางอย่างนี่เราอารมณ์บูดหรือว่าสุขภาพแย่อยากให้หายมันไม่หายอันนี้ก็ไม่เที่ยงเราก็จะเป็นทุกข์เพราะอย่างนี้แหละทุกข์เพราะว่าภวตัณหา หรือต้องการให้มันสุขสบายทุกข์เพราะวิภวตัณหาต้องการสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ให้มันหมดไปนะคะต้องการสิ่งที่ดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เข้ามาต้องการสิ่งที่ไม่ดีออกไปมันก็ไม่ออกไปอย่างนี้แหละมันเลยทุกข์เพราะภวตัณหาวิภวตัณหาหรือกามตัณหาอยากสวยอยากรวยอยากหล่ออยากมีเงินอยากสุขสบายอันนี้เขาเรียกว่ากามตัณหาเห็นไหมคะแม้แต่ทางเพศนะคะอะไรทั้งหลายเขาเรียกว่ากามตัณหา ถ้าเราใช้ลมหายใจนะคะเข้ามาคลีนเข้ามา เขย่าเข้ามากระทุ้งกิเลสแล้วให้มันดับออกไปนะสูดลมหายใจเข้าปล่อยลมหายใจออกให้มันคลีนให้มันกระทุ้งและดับไปอันนี้หลุดจากทุกข์แน่นอนหลุดจากทุกข์แน่นอนไม่ต้องหาเหตุหาผลนะคะจิตของเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนคนที่ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยไม่ต้องไปหาอย่างอื่นให้จิตอิสระจากทุกข์นี่แหละนะคะมันความเปลี่ยนแปลงก็เกิดอยู่ตลอดเวลาแต่เราฝึกจิตให้เราเนี่ยยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์นะคะเราก็ฝึกนะคะกลับมาฝึกจิตฝึกใจตรงนี้แหละค่ะด้วยอานาปานสติเสมอเสมอแล้วเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะให้กำลังใจนะคะปฏิบัติต้องเอาออกนะคะให้ตัวเบาเอาความเป็นตัวตนออกให้ได้นะคะแล้วเราจะอิสระจากความเห็นแก่ตัวนะคะอิสระจากความไม่มีตัวตนนี้แหละค่ะแต่ก็อยู่ในโลกได้อย่างมีความสุขนะคะ ให้กำลังใจค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ